สบายดีสบายดีพี่น้องบกฝ่ายวัดสุบูทุกคนเนาะมื้อนี้ มื้อนี้หนุ่มบ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่เนาะแล้วพี่น้อง อ่าก็ นี่เป็นแนวอะไรเนาะพี่น้องก็สิไปขอเพิ่นทายเบิ่งถ้าคันเพิ่นเปิดร้านเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเป็นจะได้ก็ติดตามชมกันเลยพี่น้องเนาะ ฮอดแล้วพี่น้องเพิ่นเปิดอยู่เนาะร้านก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คนคนของค้าสิเต็มเนาะพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งรถมอเตอร์ไซค์จอด เพิ่นขายอยู่พี่น้องเลย เห็นว่าเพิ่นขายคน ค่อนข้างสิหลายเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นมาถ่ายอยู่เทิงเนาะพี่น้องเนาะ มาซื้ออาหารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง คนกะเอาก็บ่กล้าไปถ่ายอยู่รุมเนาะ เฮาบ่ได้ขอเพิ่นน่ะนะเฮาบ่ได้ขอเพิ่นถ่ายอยู่รุม <laughs> คนค่อนข้างสิหลายรอคิวกันเนาะ โต๊ะมันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ เอ่อถามมาแต่ถามมาแต่คลองถมเนาะถามมาแต่คลองถมเข้ามา ร้านสิตั้งอยู่นี้อยู่มุมวัด อยู่ตรงมุมวัดสะเกษนะหรือว่าวัดภูเขาทองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหานี่นะ สิเขียนว่า ถนนคลองถมวัดสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ถนนคลองถมวัดสะเกษ คนรอคิวหลายหลาย บ่กล้าเข้าใกล้คนหลายหลาย <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็จบคลิปไปส่ำนี้แล้วพี่น้อง มาถ่ายเบิ่งบรรยากาศว่าถ่าไฟมามาอ่ะตั้งกล้องไหมก่อน ได้ยินเขาเจ้าว่าอันของของที่ใส่อันตะเกียบ ใส่ซ้อนใส่บ่วงเขาสิเฮ็ดคล้ายๆคืออันโลงศพหั้นนะ แต่ว่าเราก็บ่กล้าเข้าไปใกล้นะคนมันหลายเนาะ พี่น้อง บ่อนนี้ก็วัดสะเกษเลยนี่พี่น้องไปนี่ วัดสะเกษเนาะ ก๋วยเตี๋ยวโลงศพชามละร้อยพี่น้อง <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้เลยชามละร้อย <laughs> ไปแล้ว โอเค ก๋วยเตี๋ยวโลงศพซ้ำละร้อยพี่น้อง <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้เลยซ้ำละร้อย <laughs> เจ๊ถามแต่มื้อนั้นน่ะนะไปปิดร้านเนาะเจ๊ก็เลยถามว่า อ่านมเคยไปกินนะว่าก๋วยเตี๋ยวหานี่มันอยู่ใกล้ๆคอยเพิ่นว่านะเพราะเฒ่าแก่ก็อยู่จรัญพุ่นเนาะ ตอนเนี้ย ถามว่าเคยกินนะบ่ก๋วยเตี๋ยวหานี่มันอยู่เพราะว่าเคยเห็นอยู่หาบ่ฮู้ว่า เขาสิใส่ซื้อก๋วยเตี๋ยวโลงศพเนาะเพราะว่าตรงนี้มาแห้งก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่ อ่ามื้อนั้นเห็น เห็นออกข่าวน่ะเนาะ เห็นออกข่าวเห็นเขามาสัมภาษณ์หลายน่ะ ข้อยก็บ่กล้าไปสัมภาษณ์ <laughs> เอาหานไปสัมภาษณ์เนาะ นี่แต่สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ดอกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มบ่าวลาวนำเด้อพี่น้อง นี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้อง อยู่ตรงนี่รถมารถเนาะบ่อนจอดรถก็ ค่อนข้างสิหายากแม่นเบิดเลย รถนี่เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวโลงศพพี่น้อง แล้วก็รถมอไซค์อัดกันสามสี่คนนี้เรามา <laughs> เพิ่งมาเปิดไรบ่บ่ไร ประมาณสองกับสามอาทิตย์นี่แหละนะประมาณสามอาทิตย์นี่แหละเพราะว่าเพิ่งเห็นมาเปิดเนาะ เจ็บปากแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโลงศพซื้อซื้อแปลกดีเนาะไว้สิกล้าเข้าใกล้บุ เอ๊ะ โลงผี มามีเกี่ยว โลงผีมามีเกี่ยวเห็นบ่พี่น้อง เอ่อ ซูมก่อนมาเห็นอยู่บ่ โลงผีมามีเกี่ยวเนาะ <laughs> อ่ะไปเมื่อแล้วพี่น้อง